การเปิดใช้งานสำหรับ StarSeeds จำนวนมาก การกระตุ้นมวลสารไพเนียน จิตใจสากล วิวัฒนาการหัวใจของมนุษย์แห่งดวงดาว จากภายในสู่ภายนอก มีการเปิดใช้งานไพเนียนจำนวนมากเพิ่มขึ้น เมื่อประมาณ1 สัปดาห์ที่แล้ว ฉันเห็นว่ามีคนมากมายที่มองไม่เห็น และยังต้องการพิสูจน์ จากนั้นฉันก็ได้แสดงให้เห็นทัศนวิสัยจะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับทุกคนที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อน ต่อมไพเนียนทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อน การเปิดสิ่งนี้อย่างเต็มที่ จะทำให้ศีรษะได้รับผลกระทบอย่างมากสำหรับสิ่งนี้ การขยายกะโหลกศีรษะ และการปรับกราม และสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าไมเกรน ปวดหัว เป็นเพียงส่วนน้อยของสิ่งนี้ การกระตุ้นด้วยแสงโฟโตนิกเหล่านี้เกิดขึ้นภายในศีรษะของคุณ เมื่อถูกกระตุ้นเพื่อเปิดใช้งาน การเปิดกว้างต้องใช้ความเจ็บปวดอย่างมาก มีหลายวิธีที่ช่วยเหลือในเรื่องนี้ แทนที่จะคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ และพยายามที่จะแก้ไข ประการแรก เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการของทุกคนที่นี่ และเข้าสู่จิตสำนึกสากล โอบกอดช่วยเหลือ แทนที่จะต่อต้านและพยายามปราบปราม การนอนหลับเป็นสิ่งแรกที่จะบรรเทาลงได้ เพราะการนอนให้มากจำเป็นต้องตื่นเต็มที่ มากกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ และเมื่อมีคนคิดว่าพวกเขานอนหลับเพียงพอแล้ว พวกเขาก็ต้องนอนอีกบ้าง หลับตาและผ่อนคลายจิตใจ เพราะการคิดมากทำให้ความเจ็บปวดรุนแรงขึ้น ยิ่งมีความคิดของมนุษย์มากเท่าไหร่ ความคิดนี้ก็จะยิ่งคงอยู่มากขึ้นเท่านั้น ต่อมไพเนียนตาที่สามของคุณ คือช่องมองภาพใหม่ และต้องเปิดใช้งานเพื่อให้คุณมองเห็นได้อย่างแท้จริง การมองเห็นเกิดขึ้นจากหลายสิ่งหลายอย่าง เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถมองเห็นได้ ไกลกว่าภาพลวงตาของประสบการณ์ของมนุษย์ และจากภายนอกแมทริกซ์ ไฟจะเปิดใช้งานภายใน และแถบฟิล์มจะเริ่มเล่น สิ่งนี้นำมาซึ่งการตระหนักรู้ในบางสิ่ง ที่อยู่นอกเหนือการดำรงอยู่ของมนุษย์ และการจดจำใหม่ แถบฟิล์มบางแผ่นจะล้างรายการทั้งหมด เพียงแค่กระพริบตาในใจ ความเป็นจริงและอารมณ์ทั้งหมดก็หายไป เปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนเป็นแสงโดยสิ้นเชิง สักพักทุกอย่างจะสับสน เพราะคุณจะมีเท้าข้างเดียวในแต่ละโลก ความเป็นจริงในเวลาเดียวกัน วิธีที่จะดำรงอยู่กลายเป็นคำถาม เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเดินอย่างมีมิติ สำหรับฉัน วิสัยทัศน์อุโมงค์ หรือการโฟกัสส่วนหนึ่งส่วนใด จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ร่วมกัน ที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งนี้ทำให้ฉันก้าวถอยหลัง และไม่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้น เพราะเห็นว่ามันเป็นภาพลวงตา เป็นจุดประสงค์ บางคนจะรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้ว่าจะรู้สึกอย่างไรอีกต่อไป ความสับสนและความชัดเจนในเวลาเดียวกัน และการรู้สึกเหมือนอยู่บนดาวผิดดวง อย่างไรก็ตาม ให้เวลากับมัน สังเกต และปล่อยให้วิธีคิด ความเชื่อแบบเก่าทั้งหมดดำเนินไป สิ่งต่างๆจะชัดเจนขึ้น และนำทางได้ดีขึ้น เมื่อความเป็นจริงผสานรวมและแยกไม่ออก รวมสุดยอดของเป้าหมาย จะเกิดขึ้นก่อนจากภายในพร้อมกัน ออกจากที่นั่น ก็จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งเดียวที่ทำให้กระบวนการนี้ล่าช้าลง คือความช้าของจิตใจมนุษย์ คุณสามารถกระตุ้นต่อมไพเนียล ได้ด้วยการดูแสงอาทิตย์ กินผักชี ตัดสิ่งที่กลายเป็นหินปูน ฟลูออไรด์และน้ำที่ไม่สะอาด ดาร์กช็อกโกแลต ที่มีปริมาณโกโก้สูง เช่น 80-85% ระหว่างการนอนหลับ วางคริสตัลไว้ใกล้ๆ การทำสมาธิและอื่นๆ ที่สามารถช่วยในเรื่องนี้ นี่เป็นส่วนหนึ่ง ในส่วนที่สำคัญที่สุด ของวิวัฒนาการของเรา ความสามารถในการมองเห็นได้จริง ตาทางกายภาพของคุณ จะเปิดใช้งาน และความแปลกประหลาดสำหรับมนุษย์มากมาย ก็เกิดขึ้นที่นี่เช่นกัน เปิดใช้งานคริสตัล อานุภาพของดาวกระตุ้น ความเจ็บปวด ที่มีพลังรุนแรง อาการคัน และอื่นๆ ดวงตาของคุณจะต้องได้รับการอัปเกรด เพื่อรวมเข้ากับดวงตาที่สามของคุณ ให้เป็นหนึ่งเดียว กำลังได้รับการปรับครั้งใหญ่ เพื่อให้สามารถจัดการ กับความถี่ที่สูงขึ้น สำหรับการรับส่งสัญญาณและความคิด เก่าๆของมนุษย์ที่เคยขวางหน้า เฉลยแล้วปล่อยไปตาม ขยะ ออกจากหัวและคอ ยิ่งคุณพูดความจริงด้วยความรัก ยิ่งก้าวข้ามบูรณาการความคิดของมนุษย์ได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งสามารถ ช่วยเรื่องนี้ได้มากเท่านั้น สำหรับศีรษะและลำคอของคุณ อาจต้องการทำในสิ่งที่ฉันทำ ตัดทุกสิ่งที่เป็นสาเหตุของเมือกในคอออก กระเทียมน้ำอุ่น ใส่น้ำผึ้ง หรือมะนาวตามชอบ หากคุณไม่สามารถจัดการกับสิ่งนี้ได้ ให้หา สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่คุณชอบแทน ความเป็นจริงใหม่ไม่ใช่เรื่องใหม่มีอยู่ที่นี่ตลอดเวลา การเห็นถูกปิดบังไว้ด้วยตัวเราเอง ซึ่งอยู่เบื้องหลังความเชื่อและความคิดของมนุษย์ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ในการสั่นสะเทือน ขอบเขตมิติที่ต่ำกว่า การขยายจิตใจทำให้สมองสามารถยืดกล้ามเนื้อ และในที่สุดก็เปิดออกได้อย่างแท้จริง สิ่งนี้จะสัมผัสได้และได้ยินเมื่อพลังงานไฟฟ้าเคลื่อนผ่านหัวของคุณ เปอร์เซ็นต์มหาศาลของสมองที่ไม่เคยใช้ ถือเอาจิตสำนึกสากลและภูมิปัญญาโบราณที่รอการปรากฏออกมา สมองส่วนนี้ขยายตัวเมื่อหัวใจสูงขึ้น ทั้งสองร่วมมือกัน และหนึ่งไม่สามารถทำงานได้หากไม่มีอีกอันหนึ่ง ตัวตนจิตวิญญาณที่สูงขึ้นของคุณออกมาจากภายในและจิตใจที่เป็นสากล คือวิธีที่คุณทำงานในตอนนี้ จิตใจมนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ เพราะมันเล็กมาก หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับหัวใจของคุณ คุณรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใน เช่นเดียวกับทั้งหมด เวลาสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็หยุดลง เมื่อคุณรวมเป็นหนึ่งเช่นกัน โดยมากจะหลุดออกไป เพราะมันจำเป็นสำหรับประสบการณ์ของมนุษย์เท่านั้น Crystalline Human Star Being ของคุณถูกกระตุ้น และอีกครั้งเป็นการพูดน้อยเกินไป ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามา ขยายตัวทุกขณะ